คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กะจะพาพี่พ่อน้องไปอ่าเบิ่งแนวทางเลขโค้งสุดท้ายของอาจารย์เซียนนครพนมเด้อครับผม ครับพี่น้องครับได้ยินข่าวว่าอาจารย์มีที่เด็ดมาฝากพี่อ่าฝากน้องเด้อครับผมสำหรับโค้งสุดท้ายน้องพี่น้องเนาะครับผมก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์เซียนนครพนมแอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขออ่าขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่อ่าเมตตาแนวทางมาให้กับทาง อ่าเก่ามาเชียร์ครับผมส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปเบิ่งโค้งสุดท้ายของอาจารย์เซียนนครพนมกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์ครับแอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนนครพนมเด้อครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับผมอัน ได้ยินข่าวว่าจะมีที่เด็ดโค้งสุดท้ายมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ครับผม
อ๋อมีมีอยู่ครับเพราะว่ามัน <laughs> แต่ว่ามันมันหลายเรื่องนะครับอ้ายคลิปสิยาวแหน่บ่หรือจั่งใด
ครับผม หลายเรื่องจังไดน้ออาจารย์บัดนี้ลอง
เพราะว่าเมื่อเมื่อกี้อะ
ครับ
เอื้อยเพิ่นที่ขายผักที่เว้าให้ฟังนั่นล่ะ
ครับผม
ยายเลาเสียอยู่อยู่บ้านเนี่ยแล้วพอดีเพิ่นเอาศพไปอยู่สระบุรี
อ๋อครับ
อืมเพราะว่าเพิ่นเพิ่นตายนี่ อายุเพิ่นแปดสิบเจ็ดเกิดพศสองสี่เจ็ดแปด ตรงกันและก็ผัวเพิ่นก็ตายวันวันแรงงานเมียก็ตายวันแรงงานคือกัน
โอ้ ครับผม ก็ เพิ่นนั่นเพิ่นนั่นอายุหลายบ่ครับผม ชรา
ก็อายุแปดแปดสิบเจ็ดครับ
ครับแปดสิบเจ็ด
เกิด เกิดพศสองสี่เจ็ดแปด
สองสี่เจ็ดแปด
แม่นครับ
ครับ
บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งสี่เพิ่นว่ามันเอ้ยเพิ่นบอกว่างั้น
เอ้คนที่ว่าเพิ่นให้แนวทางเลขอันดับล่างดับหยังบ่ครับผม
บ่บ่ครับอันคนละคนที่ว่าอยู่ขายผักอยู่ตลาดครับ
อ๋อครับผม
คนละคน อันนี้คือว่าเป็นแบบว่าเลขเพิ่นมีที่มาที่ไปเพิ่นนะครับอันนี้
ครับผม อันนี้อาจารย์เอาแนวทางอันมาฝากด้วยครับผม คือเป็นเลขอันคุณยาย
อืมแต่ว่าอันนี้ก็อันโดนโดนใจผู้ใดก็ให้เพิ่นเลือกเอาครับ
ครับผม
และก็มีอัน ที่ของพี่สาวขายผักนี่แหละเพิ่นก็ว่ากันว่ามีเด็กน้อยอายุสองขวบ
ครับ
พิมพ์โทรศัพท์ไปบอกคนนั่นไปบอกคนนี้นะพิมพ์เป็นตัวเลขว่า สามสองสามสองทุกทุกทุกเครื่องที่ว่ามันส่งไปครับเด็กน้อยคนนี้
โอ้โห เล็กน้อย
เพิ่น
สามสอง
เด็กน้อยเด็กน้อยอายุประมาณขวบสองขวบเนี่ยครับ
ครับ
เรียนโทรศัพท์แล้วก็ส่งข้อความไปหาคนนี้หาคนนั้น เป็นเลขสามสองคือกันมาเลย
ครับครับ อันอาจารย์นำมาฝากด้วยครับพี่น้อง
อันนี้อันนี้นอกนอกเหนือจากที่ผมเสียหายไปเพราะว่ามันเป็นแบบแนวทางคือกัน
ครับผมเป็นแนวทางนะครับผม
เลยเป็นไฮมากครับครับ
เอาพิจารณาเบิ้งไปครับผม เด็กเด็กหน่อยเนาะ
ครับแต่ว่าของผมกับผมก็สิมาอันมาสรุปให้ว่าสิเด่นตัวใดสิเอาตัวใดออก
สอง ครับผม
ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่บนเลยนะอาจารย์
ครับเริ่มแต่งบนเลยครับ
ครับผม บน
บนคือเอาเลขวิ่งนะครับ
วิ่งบนจิคือหมู่บ่อาจารย์ที่มีแต่ศูนย์แต่
<laughs> วิ่งบนก็เอาเอากันเน้นกำลังวันนะครับ
ครับผม
ผมคิดว่าสามกับเจ็ดบนของผม
สามเจ็ดสามกับเจ็ดเด้อครับผม
ครับ ผมตัดเอ่อเก้าออกให้ตัดสิบสิบเขียนเก้าลงก็ได้ครับ
ครับ
กำลังวันตัวนั้นล่ะแล้วทีนี้ผมเน้นที่ที่สามเอากับเจ็ดตอนนี้
ครับผม
แต่บรูสามนี่อาจสิไปอยู่หลักร้อยก็ได้นะ
นี่ อืมครับ แต่ว่า
เพราะว่ามันมันมันหลายเห็นเห็นแนวทางที่เอื้อยแล้วไหมามันก็ไปสามมาอยู่หลักร้อยครับ
ครับผม
อืมเจ็ดก็เป็นตัวรองครับ
ครับ
แต่มันก็สิมาได้เจ็ดนะมันสิอาจสิเป็นหลักอื่นก็ได้ครับผมก็บ่แน่ใจเพราะว่ามื้อนี้หวยมื้ออื่นมันมันตรงบ่ตรงวันเนาะ
เจ็ดกับสาม ครับ แม่นอยู่ครับผม
มันอาจสิเพี้ยนไปคือตอนที่ตอนปีใหม่นะครับ
ใช่ครับผม
เลขเลขข้างบนนี่สิเพี้ยนมาเลยแต่ว่าเลขล่างก็ของผมสูตรที่ของผมยังเข้าอยู่เลย
อืม ครับ
แต่ว่ากำลังวันนะนี่ผมบ่แน่ใจผมก็บ่ได้ย้อนเบิ่งนั่น
ครับ
มื้อนั้น
แต่ว่าคงต้องมาเนาะอาจารย์เนาะสามเจ็ดเก้านี่ต้องมี
แม่นครับ
แต่ว่าอาจารย์เน้นสามกับเจ็ดเด้อครับผม
แม่น ต้องมีให้เห็น
ครับสามกับเจ็ด
มาที่นี่ก็ สองตัวบน
สองตัวบน
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ดกอดข้อกันเลยครับผม
สามเจ็ดสองเจ็ด
สองเจ็ด
สองหกครับ
สองหก
สองแปด
สองแปด
เน้นที่สามเจ็ดกับ
ครับ
สองเจ็ดครับ
เน้นที่สองสามเจ็ดสองเจ็ดเด้อครับผม
ครับผม
สองหกสองแปดนี่จะเป็นเลขอันกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเป็นเลขกันครับ
ครับผมกันไว้ด้วยครับ
แต่ว่าสามที่เด่นให้คืออาจสิไปอยู่หลักร้อยก็ได้
ครับ
ครับที่เด่นตัวตัวเน้นตัวนั้นผมคิดว่ามันเพราะว่ากำลังวันมันเป็นอย่างสั้นแต่ว่าตัวรองคือเจ็ดแต่ว่าผมก็ยังมักเจ็ดอยู่ <laughs> ที่หลักอื่นน่ะเพราะมันเป็นกำลังวันมันอาจสิมาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้เลขวิ่งอยู่ในนี่สามตัวนี่ครับที่เป็นเก้าเป็นสามเป็นเจ็ดมาที่นี่เลขเอ่อสามตัว
ครับผม สามเจ็ด ครับผม สามตัวบน
สามสามเจ็ด
สามสามเจ็ดครับผม
และก็ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
อันนี้คือผมถอดแบบออกจาก ล็อกที่สามสิบเจ็ด ผมได้สูตรในน้ำเอ่ยที่ว่าเลขดับเลขเด่นนั่นแหละมาอันนี้เราให้ตำรามาเลยผมก็เลยเอาไปซี่ล็อกมาได้สอง
ครับผม อืม
สองแผ่น
ครับ
คือว่าผู้ใดมี หลักสิบแม่นๆมันสิมาเข้าอยู่หม่องนี้เป๊ะเลยบ่ต้องบ่ต้องกลับครับมันสิบ่บ่ออกโตดหรือ หรือสิหยังบ่หยังก็มันสิเป็นตรงโดยเฉพาะเลยครับ
โอ้
คือว่าเฮาได้หนึ่งเก้าเป็นบ่งวดที่แล้วผมก็มาเบิ่งอยู่ในนี่ล็อกในนี่
ครับ
มี ศูนย์หนึ่งเก้า สามหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า ก็เข้าตัวตรงแล้ว แล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้า สี่หนึ่งเก้า หกหนึ่งเก้ามีอยู่แปดหางครับบ่ต้องซื้อบ่ต้องคูณก็ได้หายคิดว่านะ
ครับ
หวยมันว่า
อืม
สามตัวตรงเลยครับ
ครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาเขาจับสองตัวมาให้ได้ก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
มันมีศูนย์ แม่นเฮาฮู้ว่า หลักสิบของขบวนน่ะ
ครับ
มันคืออีหยังมาเบิ่งอยู่ในนี่สิบ่เพี้ยนเลยล่ะแต่ฮู้แค่ว่าหลักร้อยมันมีหยังมันก็ซื้ออยู่นี่แหละครับ
อืม
ผมไป ไล่เบิ่งจากปีใหม่มาแล้วมีหลุดอยู่เทื่อนึงแต่ว่าหลุดคือหลุดเลข เลขหลักร้อยครับ หลักร้อยนี่สิผิดแต่ว่าถืออยู่สองตัว
ครับ
มันสิเข้าปัวเลยบ่บ่อนนั่นครับ
นี่อาจารย์คัดมาให้แล้วเด้อครับผมนี่
เข้าแบบ แต่ว่าผมก็เลือกเลือกกันล็อกที่สามสิบเจ็ดนี่แหละให้
ครับผมล็อก
ผมก็บ่รู้ว่า
สามสิบเจ็ด
ครับ
การล่องเมืองนอกอาจารย์เนาะเพราะว่า
ครับผม
มันเป็นเลขที่เด่นบนอยู่แล้วครับผมสามกับเจ็ดครับ
เด่นบนอยู่แล้ว เอาอัมบาที่กับลางนะครับ
เลขล่างได้บาทพี่น้องเลขล่างของอาจารย์เส้นนครพนมได้บาทนี่
ศูนย์กับหนึ่งคิดว่าหนึ่งมาแน่นอนครับ
เด่น วิ่งล่างหนึ่ง มาภาษีดีกว่าศูนย์นะครับผม หนึ่งมาแน่นอน
ฝันว่าเด็กน้อยย่างตามหลังก็สิมีหนึ่งแหล้วผมว่า
อาจารย์ฝันเห็นเด็กหน่อยนี่ครับผม
ครับมีเด็กน้อยย่างตามหลังไปใส่เบ็ดอยู่ทงหน้า
อืม
ย่างตามหลังอยู่หันล่ะครับย่างตามหลังอันสิไปทางใดก็บ่ไปย่างติดติดก้นติด <laughs> อันสนขาอยู่ครับย่างติดติดตูดตูด
ครับ
อยู่ทงหน้าครับผมฝันแต่หลายมื้อแล้ว
อืม หนึ่งมาแล้วเด้อครับผม
บัดบัดทีนี้ก็น้องคนน้องอยู่ในเฟซนี่แหละรู้จักกัน
ครับ
เพิ่นก็ให้มาถามผมว่าพี่หนูฝันงวดนี้หนูฝันแล้วนะงวดที่แล้วมันฝันว่ามันได้กินเนื้อคนที่มันออกหกหนึ่งแปดนะ
ครับ ครับผม
งวดนั้นนะครับงวดนู่นงวดจากออกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะ มันก็ให้ผมตีให้ผมก็จะสิตีอย่างเดียวเพราะว่าหนูต้องมีโชคมากหนูมีโชคเต็มๆแน่นอนงวดนี้
ครับผม
ที่มันถืองวดนั้น ผมก็ไปเบิ่งเอ่อ Google ให้ครับมันมีเลขสามหางอยู่ตัวอยู่สวมหางอยู่คู่เดียวตัว อันเดียวคือว่า ศูนย์หนึ่งแปด
โอ้ครับ
มันก็เลยเอาหกใส่มันก็เลยถือสามตัวตรงมันบอกมันมาหก มันก็เลยเอาหกใส่ข้างหน้า
อ๋อ ครับผม
หรือมันสื่อจะกลับผมก็บ่รู้นะมันถือร้อยคูณร้อยอ่ะงวดนี้มันก็ฝันอีกแล้ว
โอ้ครับครับ
มันฝันว่า ได้ทำคลอดเด็กน้อยอยู่ในน้ำ
ครับ
แต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นลูกมันแต่ว่าเฮ็ดให้เขาเจ้าเฮ็ดทำคลอดให้เขาเจ้า อยู่ในน้ำแต่เหมือนคือจังน้ำคลองมันว่าแล้วที่นี่มันก็ทำคลอดเสร็จแล้วก็
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็ยกลูกลูกให้เขาลูกให้มันเลยครับ เอาไปเลี้ยงเลยนะประมาณนี้ครับ
อ๋อ ครับ
เด็กน้อยผู้ชาย แต่ว่าผม
ก็จะมี หนึ่ง
ผมผมตีอันความฝันให้มันกับสิมีหนึ่งเพราะว่าแต่บ่รู้ว่าสิมีหนึ่งหยัง
ครับ
แต่ว่าผมเข้าไปเบิ่งใน Google ก็เห็นหางเดียวคือสามหนึ่งสาม
สามหนึ่ง สาม
ครับนอกนั้นก็สิเป็นเลขสองตัวกับสี่ศูนย์กับสี่หกเนี่ยเห็นแวบๆอยู่บ่ได้บ่ได้จดออกมาครับ
ครับ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม แต่ว่าของอาจารย์นี่ล่างนี่ ตามสูตรนี่ตัวใดครับผม
หนึ่งครับไอ้
อันสองตัวครับผมบัดนี้
สองตัวจับให้ก็คือ เดี๋ยว ผมหากระดาษเอ่อหนึ่งสอง
หนึ่งสองครับผม
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งเจ็ดเจอเลขดังไอ้นี่
หนึ่งเจ็ดครับผม
ครับผมอันหนึ่งสองนี่ผมมักสุดตัวนี้
หนึ่งสองนี่อาจารย์เน้นล่างนะครับเนาะ
ครับผมหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองมักสุด
อันหนึ่งสามนี่ไปได้บ่อาจารย์
หนึ่งสามกับ
เพราะว่าเด็กหน่อยมันหนึ่งสามนี่ผมเคยเห็น
ก็คือ ก็คืออยู่ได้ครับ
ครับ
คืออยู่แต่ว่ากะสิไปเล่นตอน <laughs> มืออื่นมืออื่นมาแล้วครับแต่ผมก็
ครับผม
สิเขียนลงไปในหันก็ได้เอาจังใด
ครับ มันมันขามไปตัวหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้า
ครับ อืมนั่นแหละครับ
หนึ่งสาม
ข้ามไปตัวหนึ่งมันหลุดไปหกกับผมมีก็เป็น มันก็รอดไปคือกันหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนั่นหรอ
ครับผม
ครับ
เอาพิจารณาเบิ่ง
แต่ว่าเพราะว่าหกมันดับล่างผมก็เลยบอกให้
สามดับบ่อาจารย์
สามบ่แน่ใจครับเพราะว่าผมเห็นในสูตร
อ๋อครับผม
น่าจะบ่มีครับ
ครับ เอากันไว้จักหน่อยครับผม
แต่คิดว่าหนึ่งสิมาแน่นอนถ้าเกิดว่าหนึ่งกับศูนย์ไม่มาบัดนี้ ผมมีเลขที่มีที่มาที่ไปให้
ครับ
อืมคือล่างสามแปดตัวเดียว
ล่าง สามแปดตัวเดียว
ครับผมอันนี้เลขมีที่มา
ครับเลขมีที่มา
ครับอีกอันนึงกับห้าสองเจ็ดบนอันนี้ก็เลขมีที่มาแค่นี้ครับ
บนห้าสองเจ็ด ครับผมนี่เลขมีที่มาเด้อครับพี่น้อง ถ้าบ่อยู่ในสูตรที่อาจารย์คำนวณนะพี่น้องเนาะ
บ่ได้บ่ได้สูตรครับอันนี้เลขมีที่มาครับ
ครับ เลขที่เลขที่มาเป็นห้าสองเจ็ดบนแล้วก็ล่างสามแปดเด้อครับผม อันนี้อาจารย์ก็มีพิเศษแถมให้เด้อครับพี่น้อง ครับ
อันนี้เป็นเลขมันเอื้อยเพิ่นให้มาครับ
อาจารย์ อัน ครับผมเป็นเลขเอ่ยเพิ่นให้มาเนาะครับ
ครับ
เอาอาจารย์กะ ก็เป็นโค้ง สรุปหรือว่ามีแนวทางหลายๆที่นำมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณาเด้อครับผม
ครับ
ครับครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่อ่า มาย้ำให้หรือว่ามาให้แนวทางมีแหล่งเลขต่างๆมาให้ให้พี่น้องพิจารณาครับผมอ่ากสิรบกวนอาจารย์เซียนนครพนมส่ำนี้เด้อครับผม
ครับผมถ้าผู้ใดได้เลขอันหลักสิบหลักหน่วยแม่นๆข้างบนก็
ครับ
มาวางแนวทางกับสามตัวบนนี้ก็ได้ครับแตกปั้วแน่
ครับผม ครับ
แค่แปดหางบ่ต้องกลับ
อ๋อครับผม
ตรงๆครับผมฮู้แต่ว่าหลักสิบแม่นๆนะครับ
ครับ เดี๋ยว
ครับ
จังใดจังค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะครับสำหรับสูตรอ่าแปดหาง
ครับผมครับ เพราะว่าเอื้อยเอื้อยเพิ่นให้มานี่คือว่าเพิ่นก็บ่ได้ให้ผู้ใดนอกจากเธอพี่แค่เธอคนเดียวนะเพราะว่าพี่ถูกสามหวยสามตัวตรงบ่อยแล้วอะ
ครับ เอาครับผมจะลองเบิ่งครับ
แต่ว่าฮู้แต่หลักสิบหลักหน่วยแม่นๆแค่นั้น
ครับ
ข้างบน ครับผม
เอาอาจารย์ครับอ่าแอดมินกอมเช่กับสิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม
ครับ ครับผมครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้ครับผม
ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมอาจารย์เซียนนครพนมเพิ่นกับมีแนวทางมาให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับเป็นแนวทางที่น่าสนใจเด้อครับผมเพราะว่าเป็นเลขของคุณยายที่เพิ่นเสียเนาะพี่น้องเนาะครับผมแล้วก็มีเลขเล็กน้อยครับผม แล้วก็เลขความฝัน ครับแต่ว่าที่เน้นๆอาจารย์ก็ตามสูตรของอาจารย์ก็คือบนก็คือ เน้นสามกับเจ็ดนะครับผมจับคู่ก็คือสาม เจ็ดนี่พี่น้องเนาะตัวเน้นๆกับสอง เจ็ดครับผม สำหรับเลขล่างของอาจารย์ก็คือวิ่งหนึ่งครับพี่น้องนี่คืออ่าแนวทางสูตรของเพิ่นเด้อครับผม ก็เน้นที่หนึ่ง สองนะพี่น้องเนาะเลขสองตัวล่างครับผม เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยเรื่องเงินไปกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม สวัสดีครับ